อ้าวในที่สุดก็ปลูกกันเรียบร้อยแล้วฮะมะพร้าวทะเลทรายของน้าเล็ก นะ ก็เป็นชนิดใบยาวนะนี่ ต้นสวยๆอวบๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ เลี้ยงไปสักพักหนึ่งก็ค่อยทิ้งใบไปเรื่อยๆทิ้งใบไปเรื่อยๆแล้วต้นก็จะ โชว์ลำต้นนะสวยๆนะก็ต้องใช้เวลากันนิดหนึ่ง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กก็ ช่วงสุขใจอยู่ในสวนก็ หาอะไรทำนิดหนึ่งนะ นี่คือต้นมะพร้าวทะเลทรายนะก็เป็นไม้อวบน้ำ ที่หลายคนนิยมปลูกกันนะ ก็เป็นชนิดใบเรียวนะใบยาวใบแหลมนะมันก็จะมีชนิดใบกลมกับใบยาวเนี่ย ก็อันนี้เป็นชนิดใบยาวนะเดี๋ยวจะเอาไปปลูกในสวนนะ ปลูกประดับกันหน่อย นี่แหละ ไม้ที่เรา มีเป็นวัตถุดิบที่เราสามารถหาได้ง่ายเราก็ เลี้ยงแบบนี้แหละ เราไม่ต้องไปดิ้นรนหาชนิดที่แบบ มันเลี้ยงยากๆหรือหายากๆนะ ง่ายๆสไตล์น้าเล็ก ดูมะพร้าวทะเลทรายเนี่ย มันขึ้นกันซะแน่นตึบเลยนะเนี่ยนี่กระถางชวนชมเนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กจะถอนไป ปลูกนะแยก กระถางกันสักหน่อยนะเพราะว่า มันแน่นเหลือเกินนะ อยู่แย่งอาหารของต้นชวนชมของพี่วินิตอยู่นะ นี่ฮะมันขึ้นแน่นกันหมดเลยเดี๋ยวน้าเล็กจะต้อง ถอนเอาไปปลูก ลองดูนะ นี่ เริ่มเป็นโขดเป็นโคนแล้วเนี่ยโขดใหญ่แล้วนะ เอาไปแบบนี้รับรองไม่ตายฮะ ไม่ช้ำนะ เราต้อง ถอนนะที่มัน ขึ้นแออัดนะเพื่อจะให้มัน ไม่แน่นมาก นี่ฮะ ก็ เลือกเอาเฉพาะที่มันแน่นๆออกก่อน โอ้โหเนี่ยใบขาดเลย ไม่สวยไม่สวยเลย ใบมันใหญ่ตัวนี้ อ๋อมันเป็นกอ ไม่เอาเอาตัวอื่น นี่เป็นกอใหญ่เลย เห็นไหม เริ่มมีดอกแล้วไปเอาแค่3กอนี่แหละ ครับผมก็ได้มาแล้วนะ มาเตรียมดินนะกระถางเล็กๆเราเนี่ยก็เป็นดิน ปลูกทั่วไปนะก็เป็นดินปลูกชวนชมนั่นแหละ ของพี่วินิต ที่ เขาโละจากชวนชมนะแล้วก็เอามา ผสมใส่ปุ๋ยใหม่นะ เป็นปุ๋ยคอก แล้วก็นี่แหละ ต้นสวยๆนะอวบๆนี่ ก็เอาปลูกง่ายๆเพราะว่าเรายกมาทั้งดินเนี่ย เล็กยกมาทั้งดินเลยเพราะฉะนั้นเอาวาง ลงไปได้เลยเขาจะได้ไม่ช้ำนะ การปลูกง่ายๆของน้าเล็กก็แบบนี้แหละ ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากมายนะ ก็ใครดูก็ มองแล้วว่ามันก็ปลูกง่ายไม่ได้ปลูกยากเลย เพียงแต่เรื่องของการดูแลเราก็ต้องดูแลเรื่องของ น้ำแสงแดดปุ๋ยนะ ก็คือ เขาจะต้องไม่ชื้นไม่แฉะเกินไปนะเอาแค่ชุ่มๆเพราะเป็น พวก ไม้ตระกูลอวบน้ำอ่ะไม่ต้องการ น้ำอะไรแบบแฉะมากมายไม่งั้นจะเน่าได้ หรือแห้งเกินไปก็แย่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นชนิด มะพร้าวทะเลทรายชนิด ใบเรียวใบยาวนะ มันก็จะมีชนิดใบกลมด้วย เนี่ยตอนนี้มัน มีดอกแล้วนะมีดอกมีผลแล้วนะไม่อยากให้เขาช้ำมากเหมือนกัน เนี่ย เมล็ดเขาก็อยู่ตรงนี้เวลาเนี่ย แก่ปุ๊บก็ เด้งออกเลยกระเด็นออก แล้วก็จะไป ตกตรงไหนก็จะไปเกิดตรงนั้นเนี่ยเกิดง่ายฮะพวกนี้ ขยายพันธุ์เร็วมาก ก็ ง่ายๆฮะไม่ยุ่งยาก ก็แค่ โกยนะให้เป็นรูเป็นหลุม แล้วก็ใส่ลงไปแค่นั้นเองนะเนี่ย แล้วก็อัดดินให้แน่นนะ ให้รากเขา ทรงตัวได้ ภายในไม่กี่วินาทีก็เสร็จแล้วปลูก อันนี้โขดใหญ่กอใหญ่นะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาดินมาเสริมสักนิดหนึ่งนะก่อนที่จะรดน้ำเอาดินมา เสริมหน่อย มันจะเอามาสัก3ต้นนี้เผื่อมา4ต้นเลยวันนี้ เรียบร้อย3กระถาง อีก1กระถาง เป็นไงครับปลูกง่ายเรียบร้อยแป๊บเดียว แล้วก็จะมีปุ๋ยเลยปุ๋ยเป็นออสโมโคสเนี่ยเสริมหน่อย อันนี้ปุ๋ยแบบนี้ก็ดีฮะ3 เดือนให้ครั้ง บางทีก็เกิน3 เดือนนะขี้เกียจ แล้วก็ รดน้ำกัน รดน้ำครั้งแรกให้ชุ่มหลังจากนั้นก็ รดวันละ ครั้งหรือว่า2 วันครั้งก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสเขามากมาย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สุขใจอยู่ในสวนกันนั่นเลยก็คือปลูกมะพร้าวทะเลทรายครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องสุนายสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ